สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการนำหลอดไฟ ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเอามาทำเป็นไฟเทคนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือขั้วแป้นไฟเพดานเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็เต๋าต่อไฟ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟยาวพอประมาณนะครับ นี่1อัน แล้วก็จะมีสายไฟ2เส้นนะครับ ที่เราจะใช้ต่อเป็นสายออกมานะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไรขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ ต่อมาเราก็จะทำเป็นฐานก่อนนะครับลุงตุ้ยก็มีไม้ลังนะครับ ตรงนี้เขาเรียกไม้ลัง โอเค ได้มาประมาณนี้นะ แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับ จะเอาอันเล็กหรืออันใหญ่ นี่ลุงตุ้ยก็ได้มา1อันแบบนี้นะ เราก็จะมาใส่เป็นขายาง รองพื้นแบบนี้นะ นี่เราก็หาตำแหน่ง ที่เราต้องการวางนะครับ ลุงตุ้ยก็จะใส่ ขายางเข้าไปตรงนี้4ข้างนะครับ โอเค แล้วเราก็จะหาตำแหน่งที่อยู่ตรงกลาง เพื่อที่จะติดขายาง เพื่อนจะใช้เป็น ปืนกาวหรือจะใช้น็อตยึดก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ติดก็ได้นะ เราไม่ว่ากันนะครับ อยู่ที่ความต้องการของเรานะเพื่อนๆ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว ต่อมา เราก็ทำการยึด เข้าไปตำแหน่งที่ เราต้องการเลยนะครับ นี่ หาตำแหน่งวางเข้าไปให้พอดีเลยนะเพื่อนๆ เวลาเราวางมันก็จะสูงจากพื้นขึ้นมานิดนึงนะครับ ทำให้เราดู เก็บกวาดได้ง่าย เวลาเราไปติดตั้งมันก็จะมองเห็นกว่านะครับ โอเค ต่อมาเราจะดูตำแหน่งที่เราจะวางนะครับว่าเราจะหัน ไปทางไหน เพราะว่ามันจะต้องมีสวิตช์เปิดปิดใช่ไหมครับ โอเค เมื่อเราเปิดตำแหน่งตรงนี้ออกมาแล้ว เราก็จะทำการวัดแล้วก็ติดตั้งให้อยู่ตรงกลางเลยนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็จะวางประมาณตรงนี้นะ นี่เพื่อนๆ โอเค แล้วก็ ยึดด้วยน็อตสกรูให้แน่นเลยนะเพื่อนๆ เราก็ค่อยๆทำไปนะครับ ตรงนี้ ลุงตุ้ยก็จะทำ ยึดน็อตตรงนี้สี่ตัวเลยนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆ ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องทำให้เขาแข็งแรงนะครับ เพื่อที่เวลาเราจับขยับ บ่อยๆ มันก็จะไม่หลุดนะครับ นี่เราก็ยึดให้แน่นเลย โอเค ก็จะประมาณอย่างนี้นะ นี่แล้วเราก็ทำการต่อสายไฟนะครับ สายไฟตรงนี้ เราพยายามใช้สายไฟที่มันเป็น เส้นเดียวนะเพื่อน เป็นไส้เส้นเดียว เป็นทองแดงนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เอาแค่พอประมาณนะครับ แล้วเราก็จะใส่เข้าไปที่ขั้ว ที่อยู่ ที่เขาจัดมาให้ตรงนี้2ขั้วใช่ไหมครับ เราจะใส่ขั้วไหนก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็น กระแสสลับนะครับ ใส่ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับเราก็ทำการใส่เข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็ยึดให้แน่นนะเพื่อนๆโอเค นี่เราก็ทำการขันน็อตให้แน่นเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการ ดัดไปตามตำแหน่งที่ ปลายสายไฟจะไปโผล่มันก็จะมีตำแหน่งที่เว้าๆอยู่ ด้านขวามือตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็จะมาออกตรงนี้นะนี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับหนึ่งข้าง นี่แบบนี้ตรวจเช็คความแข็งแรงด้วยนะครับ โอเคก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ ต่อมาก็จะทำอีกหนึ่งเส้นใช่ไหมครับ นี่ เราก็ทำการปอกสายไฟแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นอีกข้างหนึ่งใช่ไหมครับมันจะมีสองขาที่ยื่นออกมาให้เราใส่สายไฟเข้าไปใช่ไหมครับ นี่ เราก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ยึดให้แน่นเลยนะครับ นี่ตรงนี้ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ นี่เลยครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ทำการ จัดให้มันออกมาทางเดียวกันนะครับมาโผล่ตรงตำแหน่งที่อยู่ใกล้กันแบบนี้นะครับนี่ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะแล้วเราจะเอาเต๋า ต่อไฟมาวางตำแหน่งตรงนี้เราก็กะสายไฟให้พอดีเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ เราก็ทำการจัดให้เรียบร้อยแล้วก็ ปอกปลายสายไฟเพื่อที่จะใส่ ตัวรับสายไฟตรงข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมครับนี่เลยเราก็ทำการปอก เปลือกตรงนี้ออกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เต๋าต่อสายไฟตรงนี้ เราใช้ หนึ่งอันนะครับมันจะมีสองขั้วใช่ไหมครับเราก็จะเอามาใส่ แบบนี้นะนี่เพื่อนเราก็ใส่เข้าไปให้ตรงแล้วก็ยึดให้แน่น แล้วอย่าลืม ยึดตัวเต๋าด้วยนะครับ ให้ติดกับไม้หรือจะใช้เป็นปืนกาวก็ได้ตรงนี้นะ นี่ เราก็จัดให้เรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อได้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเราก็ยึดเลยใส่น็อตเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีรูใส่น็อตยึดได้นะครับตรงนี้ ให้เขาแข็งแรงนะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่นเลย ต่อมาเมื่อเราต่อตรงนี้เรียบร้อยตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วเราก็เอาปืนกาวเนี่ย ยึด สายไฟไว้กับพื้นนะครับเพื่อที่ให้เขาอยู่แข็งแรงนะครับตรงนี้ให้เขาอยู่นิ่งๆโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะเมื่อเราตรวจเช็คความเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ฝาครอบเข้าไปใช่ไหมครับตรงนี้ มันก็จะมีตำแหน่งที่เราจะต้องตัดออกนะครับเพื่อหลบเลี่ยงสายไฟนี่ เมื่อเราวางแล้วมันจะมีล็อกอยู่ด้านหลังตรงนี้นะเมื่อเรากดเข้าไปเขาก็จะล็อกแน่นเลยนะครับตรงนี้แข็งแรงโอเค เมื่อได้ตรงนี้แล้วต่อมาลุงตุ้ยก็จะใส่ สวิตช์ ตรงนี้เขาเรียกสวิตช์กลางทางนะครับสำหรับเปิดปิด นะครับ นี่เราก็จะเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะทีแรกลุงตุ้ยไม่ได้คิดจะ ใส่สวิตช์แบบนี้นะครับแต่ว่าเมื่อเราทำการเทสตรงนี้เราจะต้องเปิดปิดแบบง่ายๆก็จะประมาณอย่างนี้นะเราก็วัดสายไฟให้ดีแล้วเราก็ปอก ปลายสายไฟให้ขาเขาออกมาเยอะนิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะใส่ เข้าไปในสวิตช์กลางทางแบบนี้นะโอเค นี่ ลุงตุ้ยก็กะสายไฟให้เดินมาถึงที่ตัวเต๋ารับไฟตรงนี้นะครับเราก็หาตำแหน่งที่เราจะวางให้ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปก่อนหนึ่งข้างนะครับ ตรงนี้แล้วก็ยึดให้แน่นเลยนะครับ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะ เมื่อยึดตรงนี้แน่นแล้วต่อมาเพื่อนเราก็จะทำสายไฟเข้าไปให้มันอยู่ระนาบข้างๆแบบนี้เลยนะ ตรงนี้แล้วเราก็วัดสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ เราก็ต้องดูตำแหน่งที่ถูกต้องด้วยนะครับก็คือกะให้พอดีเลยแบบนี้นะเราก็เอาสายไฟมาทาบกับ ขาที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ เมื่อวัดได้ตรงนี้แล้วเราก็ใส่เข้าไปที่เต๋ารับไฟนะครับ นี่ แล้วก็ยึดให้แน่นเลยแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ทำการเดินสายมาเข้าที่ สวิตช์กลางทางนะครับตรงนี้ โอเค หรือจะเรียกสวิตช์ง่ายๆสวิตช์ป๊อกแป๊กก็ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ลุงตุ้ยก็เรียกตามความเข้าใจที่ลุงตุ้ยรู้จักนะครับแบบนี้ เราก็เอามาใส่น็อตมันจะมี2ขาใช่ไหมครับ เราก็จะใส่เข้าไป1ขาก่อนนะครับ เส้นนี้มันจะต้องเป็นเส้นเดียวกันนะเพื่อนๆ เราจะเอา2เส้นมาใส่ไม่ได้นะครับก็คือเดินมาเส้นหนึ่งไปเข้าที่ เต๋า รับไฟใช่ไหมครับอีกเส้นหนึ่งเราตัดออกเพื่อที่ให้เขาขาดจากกันแล้วก็เอามาใส่ขาที่1กับขาที่2นะครับเมื่อเราทำการเปิดไฟ ไฟมันก็จะติดมันเป็นเหมือนสะพานไฟนะครับที่จะจ่ายไฟเข้ามาเป็นเปิดปิดนะครับแบบนี้ โอเคเราก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับตรงนี้มันชนกันได้นะเพื่อนๆมันเป็นสายเดียวกันนะครับ โอเคแต่เราก็ต้องล็อกให้แน่นนะตรงนี้ นี่เราก็ทำการ ปรับสายให้ใส่ให้พอดีแล้วก็ ทำการปิดฝาให้แน่นตรงนี้ต้องยึดให้แน่นก่อนนะครับแล้วเราถึงจะปิดฝาเข้าไปนะครับโอเค ระหว่างที่เราจะปิดฝาเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องจัดสายไฟให้ อยู่ระหว่างร่องด้วยนะครับเพื่อที่เราจะใส่น็อตเข้าไปแล้วไม่โดนกับสายไฟนะครับ โอเคตรงนี้ก็จะง่ายๆนะเพื่อนๆนี่เราก็ค่อยๆทำเข้าไปใจเย็นๆนะตรงนี้ เราก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่เลย2ตัวนะครับตรงนี้จะมีน็อต2ตัว เมื่อใส่น็อตตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็จะหาตำแหน่งที่จะ วางแล้วก็ยึดให้แน่นนะครับลุงตุ้ยก็จะใช้เป็นปืนกาว หรือเพื่อนจะใช้เป็นกาวสองหน้าก็ได้แล้วแต่เรานะครับแต่ว่าถ้าเป็นปืนกาวมันก็จะ ง่ายสะดวกเมื่อเราจะแก้ไขเราก็ทำการตัดตรงนี้ออกได้นะครับนี่เราก็วางลงไปให้ตรงตำแหน่ง ที่เราต้องการเลยนะครับอันนี้ยึดให้แน่นเลยนะเราก็เติม เนื้อกาวเข้าไป ให้เพียงพอนะครับ แล้วก็กดให้เขาแข็งตัวแบบนี้เลยนะครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วนี่เพื่อนเห็นไหมมันก็จะออกมาประมาณนี้นะ นี่เลยเปิดปิดต้องเช็คดูด้วยนะครับ เราก็จะมาเทสไฟดูนะครับว่า มันใช้งานมันจ่ายไฟมาหรือเปล่านี่ลุงตุ้ยก็จะใช้สวิตช์ตัวนี้ประจำเลยนะเพื่อนๆอันนี้ลุงตุ้ยก็ทำขึ้นมาใช้เองนะครับ กันไฟดูดได้นะครับนี่ เมื่อเราเปิดไฟตรงนี้แล้วตอนนี้ เรายังไม่ได้เปิดสวิตช์ใช่ไหมครับ เราจะวัดไฟดูมันจะไม่มีไฟนะครับนี่เมื่อเราเปิดสวิตช์ตัวนี้ ไฟมันจะมาหนึ่งข้างนะครับนี่คือไฟอยู่ตรงกลางเมื่อได้ตรงนี้แล้วเราก็ใส่หลอดได้เลยนะครับ นี่เปิดติดเลยปกติเลยนะเพื่อนๆอันนี้ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ โอเคเปิดปิดได้คล่องตัวแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ โอเคต่อมาเมื่อเราทดลองดูแล้วว่ามันใช้งานได้ นี่เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องดึงปลั๊กออกด้วยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะใส่หลอดไฟที่เสียใช่ไหมครับอันนี้มันใช้ไม่ได้นะเพื่อนๆนี่ ไม่ทราบว่าหลอดมันขาดหรือเปล่าแต่ว่าเปิดไม่ติดนะนี่เห็นไหมครับ แต่เป้าหมายของเราคือเราจะใช้ตัวโครงของเขานะครับ เพื่อที่จะมาทำผลงานของเรานะเพื่อนๆเราก็ทำการปลด หลอดไฟตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวเรามาแกะด้านในดูกันนะครับอันนี้ก็คือมันยังใช้งานได้อยู่เป็นปกตินะนี่ตรงนี้ นะครับ โอเคเลย นี่ก็ประมาณอย่างนี้นะแล้วเราก็ทำขั้นตอนต่อไปต่อมาเราจะมาแกะด้านในตรงนี้ดูกันนะครับว่า เขาเป็นอย่างไรส่วนมากพวกนี้หลอดมันจะขาดนะส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นนี่เมื่อจะแกะออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆอันนี้หลอดมันขาดอยู่ดวงหนึ่งเห็นไหมครับ เนี่ย ขาดอยู่หนึ่งอันมันก็ทำให้ไฟเนี่ยไม่จ่ายไปนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเราจะเก็บเอาไว้เป็นอะไรเวลาเราจะใช้หลอดไฟ เราก็จะมาแกะเอาจากตรงนี้ไปใช้งานได้นะครับอันนี้หลอดอื่นๆมันก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าส่วนประกอบอื่นๆอาจจะใช้ไม่ได้นะอันนี้ลุงตุ้ยก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเป้าหมายของเราคือเราจะมาทำไฟเทคกันนะครับลุงตุ้ยก็มี ตัวนี้มันแตกนะเพื่อน ลุงตุ้ยเช็คดูแล้วว่า มันน่าจะใช้ ชุด ของเขาได้นะครับชุดมอเตอร์พวกนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยจะต้อง ตัดของเดิมองค์นี้ออกมาก่อนนะครับนี่มันก็จะเป็น2เส้นไฟ2เส้นแบบนี้นะนี่เราก็จะดู ว่าเขาใช้งาน จะใช้งานอย่างไร ต่อมาเราก็จะมาเอา โคมตรงนี้ออกพวกแผงวงจรหลอดไฟตรงนี้ออกนะครับเราจะไม่ใช้นะ นี่เราก็ทำการปลดน็อต เขายึดมา4ตัวใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็ปลดออกไปเลยนะตรงนี้เราจะไม่ใช้งานเขานะครับ เมื่อเราจะทำตรงนี้เราก็จะต้อง ใช้สายไฟ เอามาเชื่อมต่อใช่ไหมครับเราก็จะมาเปิดด้านในดูกันนะครับข้างในตรงนี้เขาก็จะติดซิลิโคนมา เฉยๆนะครับเราก็สามารถที่จะค่อยๆแงะออกมา ใช้เหล็ก แหลมๆคมๆแข็งๆแงะมันก็ขึ้นมานะครับมันเป็นเหมือนปีเนียมอ่อนๆนะครับนี่เราก็ตัดสายไฟตรงนี้ออกไป ปรากฏว่าสายมันหลุดออกมา1ขาเลยนะครับ นี่เราจะต้องแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็ทำการ ดึงชุดฐานตรงนี้ออกมาให้ได้นะครับ นี่ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะเพื่อนนี่แล้วมันก็จะมี ช่อง รูสายไฟที่ขึ้นมาใช่ไหมครับมันหลุดมาเส้นหนึ่งก็คือ หลุดมาน่าจะเป็นแกนกลางใช่ไหมครับตรงนี้นะ นี่เรามองเห็นเข้าไปด้านในเดี๋ยวเราจะทำการบัดกรีเข้าไปเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ โอเค เราก็ทำการบัดกรีตรงนี้มันจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าเราทำเป็นใช่ไหมครับเราก็ค่อยๆซ่อมแซมไปจริงๆแล้วเวลาเพื่อนแกะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าให้มันดึงแรงอันนี้ลุงตุ้ยดึงแรงไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราเป็นช่างเราทำเป็นเราก็ค่อยๆทำไปแก้ไขไปนะครับ ตรงนี้เพื่อนก็อย่าประมาทนะมันเป็นไฟ220โวลต์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้แข็งแรงนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยเมื่อเราตรวจเช็ค ความเรียบร้อยแล้วต่อมา เราจะใส่ ชุดมอเตอร์ของหลอดตัวนี้ลงไป รูมันเล็กนิดนึงใช่ไหมครับแต่มอเตอร์มันใหญ่ไม่ใช่ปัญหานะเพื่อนๆเราก็ทำการ เจาะ รูใช้สว่านใหญ่ๆ ตรงนี้หรือเราจะใช้แบบกรรไกรตัดเอาก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นปีเนียมบางๆ ตรงนี้นะแต่ลุงตุ้ยจะใช้ เป็นสว่านดอกเจดีตัดเข้าไปนะครับเจาะเข้าไปแบบนี้นะ นี่ มันบางนิดเดียวเลยนะเพื่อนๆ เอามือบิดเบาๆก็บุบแล้วนะครับ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะ อันนี้มันยังไม่พอดีนะเพื่อนๆเดี๋ยวลุงตุ้ยจะต้องทำการบากให้มอเตอร์มันลงไปให้ได้ก่อนนะครับ เราก็ทำการ ตัดแต่งเลยนะครับตรงนี้ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่เดี๋ยวเราจะทำ วิธีของเรานะครับโอเคลุงตุ้ยก็จะทำแต่ตรงนี้เพื่อนเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ปีเนียมตรงนี้มันบางมันสามารถบาดมือเราได้นะครับ แล้วก็เศษเล็กๆน้อยๆที่มันหลุดหล่นตรงนี้เราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยเดี๋ยวมันจะ ตำมือเราได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณอย่างนี้นะเราค่อยๆแต่งไปแบบนี้นะครับ เราอย่าเพิ่งกดแรงนะเพื่อนเดี๋ยวมันไปบาดสายไฟขาดนะครับเราต้องกะให้พอดีก่อนเมื่อได้ตรงนี้แล้วนี่เพื่อนเห็นไหมครับ ให้มันแนบลงมากับพื้นแบบนี้เลยแล้วเราก็ใช้ปืนกาวยึด หรือเพื่อนจะยึดด้วยน็อตก็ได้นะครับเพราะว่าเขามีรูอยู่แล้ว แต่ลุงตุ้ยจะใช้ปืนกาวยึดแบบนี้นะครับทั้งด้านบนและด้านล่าง ก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ เราตรวจเช็คดูความแข็งแรงของเขานะครับ ตรวจเช็คสายไฟด้วยนะเพื่อนๆอย่าให้เขาขาดนะโอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว ต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการบัดกรีขั้วสายตรงนี้ใช่ไหมครับมันจะมี2เส้นตรงนี้นะมีอยู่2ตำแหน่งตรงนี้มันเป็น กระแสไฟ AC นะเพื่อนๆเราสามารถที่จะใส่ ขั้วไหนก็ได้นะครับ ไม่มีบวกลบนะครับแต่ว่ามันชนกันไม่ได้เราก็ต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับ ก็คือ ใส่ข้างไหนก็ได้1ขาข้างละ1ขานะครับ นี่มันจะมี2ตำแหน่งตรงนี้นะเพื่อนๆเราก็ทำการตัดสายไฟเดิมออกนะครับนี่แล้วเดี๋ยวเราจะบัดกรี สายที่เราต่อเข้ามาจากขั้วเดิมนะเพื่อนๆสายไฟสีขาวจากขั้วของหลอดเดิมเอามาใส่ตำแหน่ง2ตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้นะ โอเคมันก็จะมี2จุดใช่ไหมครับ ต่อมาเราจะทำการบัดกรีนะเพื่อนๆตรงนี้ถ้าเผื่อสายไฟมันสั้นเพื่อนก็ต่อเอานะครับแต่ว่าพอดีลุงตุ้ยวัดแล้วว่าความยาวของเขาใช้ได้นะครับลุงตุ้ยก็จะต่อสายเดิมของเขาเข้าไปเลยนะครับ นี่เราก็ทำการ จับให้แน่นตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ เติมเนื้อตะกั่วเข้าไปที่ปลายขั้วใช่ไหมครับ เพื่อที่เราจะใส่สายไฟเข้าไปตรงนี้นะนี่ สายเดิมของเขานะครับสีขาวเราก็ทำการ แตะเข้าไปที่ตัวนี้เลย มันก็จะแข็งแรงกว่านะครับ โอเคหรือเพื่อนจะต่อเป็นต่อสายเอาก็ได้นะครับ สีแดงทีแรกที่มันติดมากับ แผงวงจรเนี้ยอันนี้ลุงตุ้ยจะต่อแบบนี้มันก็จะดูแข็งแรงกว่านะครับ โอเค เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ เราต้องอย่าให้ตะกั่วเขาไหลไปชนกันนะครับต้องแยกออก หลังจากนั้นแล้วเราก็ทำการ หุ้มหรือห่อด้วยเทป สายไฟหรือเทปกระดาษก็ได้นะครับ ตรงนี้เพราะว่า วงจรพวกนี้ มันจะไปโดนโลหะหรือโดน อะไรไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราต้องปิดให้มิดเลยนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็จะทำประมาณอย่างนี้นะโอเค ส่วนด้านบนก็เหมือนกันนะเพื่อนๆตรงนี้เราก็เอา เทปพันซะให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าโอกาสที่มันจะไปชนกับโลหะมันก็มีได้นะครับ นี่ตรงนี้นะ นี่เราก็หุ้มให้เขามิดชิดนิดนึงนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว ต่อมา เราก็จะวาง เข้าไปเราตรวจเช็คให้ดีก่อนนะครับ เราก็วางเข้าไปแล้วก็ กดลงไปเฉยๆก็ได้นะครับ ตรงนี้นี่ จะใส่กาวหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าหลอดตัวนี้มันจะอยู่เฉยๆนะครับ นี่โอเค นี่ลองครอบดูก็ได้นะครับ ต่อมา เราจะมาใส่ ที่ขั้วไฟของเรานะครับ ตรงนี้เลย โอเคเราก็หมุนให้แข็งแรงก่อนนะครับ แล้วเราทำการเปิดนะ เพื่อนเดี๋ยวลุงตุ้ยปิดไฟนิดนึงนะครับ นี่ ตรงนี้ยังไม่ติดนะเพื่อนเราจะต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้เลยเห็นไหมเพื่อน มันก็จะกระพริบแบบนี้เลยนะ อันเนี้ยเป็นไฟเทคนะครับ มันแวบๆแต่นี้เรายังมองไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเอา ฝาครอบที่เป็นเหลี่ยมนะ เพื่อนมันจะมี ของที่เขาติดมามันก็จะเป็นฝาครอบที่เป็น กระจก เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะ นี่เราก็จะเอามาใส่ ตัวปลายของ แกนตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือนน็อตใช่ไหมครับ เราก็จะเอา ที่ครอบเดิมของเขาแบบนี้นะ นี่มันไม่แตกนะเพื่อนมันใช้ได้อยู่ เราก็จะเอามาครอบตรงนี้นะครับ นี่เลยแล้วก็ ยึดน็อตไว้เฉยๆนะครับ ไม่ต้องให้แน่นมากนะครับ เอาให้เขาหมุนตัวได้ เพราะว่ามอเตอร์ของเขาจะหมุน ตัวแกนใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ เมื่อเราทำการ เสียบปลั๊ก ปิดไฟตรงข้างหน้าแล้ว เราก็เปิดสวิตช์นะครับ มันก็จะเป็นกระพริบแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ อันนี้ เป็นอันใช้ได้นะ แล้วเราก็ เอาโคมเก่าของมาครอบฝา ตรงนี้เอาไว้นะครับ ลองกดดูก่อนนะครับ เราวางก่อนยังไม่ติดกาวนะเพื่อนๆ เนี่ยเขาก็จะกระพริบแบบนี้ไปนะครับ แล้วก็หมุนไปด้วย ก็จะเป็นไฟที่แบบ ไม่แรงนะเพื่อนจะเป็นไฟแสงสว่าง เหมาะสำหรับ เป็นไฟเทคเล่นเวลาเราเปิดห้องลองฟังเพลงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแสงไฟนวลๆทำให้เรามองเห็นทางก็ได้นะครับตรงนี้ อันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ เล่นๆนะลุงตุ้ยก็ทำดีกว่าเอาไปทิ้งนะเพื่อนๆเอามาทำตรงนี้ ก็ใช้งานได้เวลาเราจะฉลอง เทศกาลปีใหม่หรือ เราอยู่คนเดียว อยากมีแสงวุบๆวาบๆเราก็เอามาเปิดตัวนี้ได้นะครับ นี่มันก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะอันเนี้ยถ้าเราต้องการ ให้เป็นประกายไฟที่มันส่องแสงออกมาตรงนี้นะเดี๋ยวลุงตุ้ยจะต้อง เราก็เอาฝาครอบออกใช่ไหมครับ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยทำให้ดูก่อนนะแป๊บหนึ่งเนี่ยถ้าเราเอาฝาครอบแล้วไม่ต้องใส่ฝาครอบด้านนอกใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวลุงตุ้ยบอกก่อนนะครับว่าฝาครอบของเขาก็จะมีเศษ ของซิลิโคนใช่ไหมครับเราก็ทำการ ปอกตรงนี้ออก เราจะใส่เข้าไปใหม่หรือไม่ใส่ก็ได้เราลองปิดดูนะครับถ้ามันแน่นก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้าเราจะใส่ เป็นปืนกาวก็ได้นะครับตรงนี้นี่ลองกดดูมันก็แน่นนะเพื่อนตรงนี้ โอเค ก็ได้เพราะว่าหลอดตรงนี้มันจะอยู่ของมันเฉยๆนะมันไม่ได้หมุน มันจะหมุนแต่ด้านในของมอเตอร์ใช่ไหมครับเดี๋ยวลุงตุ้ยถอดให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยเมื่อเรา จะเอาไปใส่ขั้ว ที่เป็นแบบนี้นะ ไปใส่อันไหนก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เราทำขึ้นมาใช้เองใช่ไหมครับเพื่อนนี่เราก็ ตรงนี้นะเดี๋ยวลุงตุ้ยดูเช็คความเรียบร้อยก่อนนะเมื่อเราจะใช้งาน เรามีเต้ารับไฟตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาไปเสียบได้เลย นะครับจะเป็นแขวนหรือติดผนังก็ได้นะครับตรงนี้แล้วเราก็ทำการเปิดสวิตช์เข้าไป นี่ เราไปใส่ขั้วอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องใส่ขั้วตรงนี้เห็นไหมเพื่อนมันก็จะเป็นไฟหมุนสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ สว่างอยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวลุงตุ้ยจะให้ดูภาพมุมนี้นะเนี่ยมันก็จะเป็นไฟเหมือนไฟหมุนแบบนี้นะแต่ว่า มันจะไม่สะท้อนออกมาเป็นกระจายนะครับ ลุงตุ้ยก็จะให้ดูหมุนดูแบบนี้ไปก่อนนะครับอันเนี้ยเพื่อนเห็นไหมครับว่ามันง่ายนิดเดียวเลย เราก็เอาอุปกรณ์ที่มันเหลือใช้แล้วมีส่วนประกอบที่มันใช้งานได้ เราก็มาผสมผสานกันออกมาเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ นะครับถ้าเราต้องการให้เป็นแบบ ไฟกระจายสมมุติว่าเป็นกลางคืนใช่ไหมครับ ตรงนี้ เราก็ดึงเอาฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ มันก็จะทำให้เรา มองเห็นสีแสงเดี๋ยวลุงตุ้ยจะ เอาฝาครอบตรงนี้ออกก่อนนะครับสีขาวๆตรงนี้นะ นี่ เดี๋ยวเพื่อนจะเห็นว่าไฟมันจะเป็น ระยิบระยับแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ ก็เป็นไฟเทคได้กลางคืนสวยงามเลยนะครับอันนี้เวลาใช้งานไม่มีเสียงดังนะเพื่อนๆเสียงมอเตอร์ไม่มีเสียงดังเลยนะครับเงียบกริบเลยนะครับ ก็จะหมุนไปแบบนี้นะครับจนกว่าเราจะปิดสวิตช์ โอเคคลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดี คิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับร่ำรวยมั่งคั่งทุกๆคนนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ